เจริญพรญาติโยม วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด วันนี้ก็เลย มี ธรรมะมาคุยมาเล่ามาบอกกล่าว ให้ผู้สนใจใฝ่ในธรรมได้ฟังกัน วันนี้อยากสิ่งที่อยากจะพูดก็พูด อยากจะพูดถึงเรื่อง ของการ เจริญสติ เจริญสมาธิ ฌาน อย่างที่อาตมาเข้าใจ ต้องบอกว่าอย่างที่อาตมาเข้าใจ เพราะอาตมาก็ขอออกตัวไว้ก่อน ไม่ใช่ผู้ที่เป็นผู้รู้ เป็นผู้ที่มีการศึกษาสูงอะไร แต่ว่าก็ต้องใช้คำว่า อย่างที่ อาตมาเข้าใจจากการได้ เรียนนักธรรมมานั่นเอง เรียกว่าคลิปอาตมาก็อัดคลิปไว้ มากมายหลายชุดด้วยกันเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่าอาตมาไม่ใช่คนดัง กลัวฟังนานๆแล้วญาติโยมก็จะเบื่อก็เลยพยายาม รวบรัด ตัด ความหมายให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วก็ใช้ภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้าน เพื่อให้ผู้ที่ไม่มีความรู้ทางด้าน บาลีนักธรรม ได้เข้าใจได้ คือใช้ภาษาชาวบ้านนั่นเอง เพื่อเป็นการ ตอบแทน ข้าวน้ำ อาหารหวานข้าวจาก ญาติโยมได้มา บำรุง พระสงฆ์องค์เณร ที่วัดเราด้วย แต่ว่า อาตมาก็ต้อง อายอมรับแหละครับว่าคลิปของอาตมาคนฟังน้อย ตอนนี้อาจจะไม่เห็นประโยชน์ แต่ว่า นานๆไปถ้าผู้ที่ สนใจใฝ่ในธรรมจริงๆฟังจะเห็นว่ามันเป็น หลัก การปฏิบัติธรรมอย่างง่ายๆ แล้วก็ฟังแล้วเข้าใจ ตามภาษาชาวบ้านเลย อาตมาก็ต้องรีบแหละครับ ต้องรีบทำแหละครับ <laughs> บางคนก็ว่าทำไมต้องรีบทำ ก็เพราะว่าอาตมาก็อายุเยอะแล้ว ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานอีกเท่าไหร่ ฉะนั้นคลิปนี้ ไอ้คลิปต่างๆที่อาตมาทำ ก็เพื่อไว้เป็นประโยชน์ หลังจากที่อาตมาได้ ลาลับโลก ลาละสังขาร <laughs> นี้ไปแล้วนั่นเอง แต่ว่าก็ไม่แน่ครับ เห็นเจ็บๆป่วยๆอยู่อย่างเงี้ย อาจจะอยู่อีก หลายสิบปีก็ได้ใครจะรู้ แต่ว่าก็เพื่อความไม่ประมาทแหละครับ ก็มองเห็นว่าเรา แก่แล้วพอมีความรู้ในเรื่องของการปฏิบัติอยู่บ้าง แล้วก็ จากการปฏิบัติก็ได้ผลพอสมควร เรียกว่าพอที่จะกระโดดกระโจนข้าม วัฏสงสารไปได้ ก็ค่อนข้างมั่นใจ แต่ว่าอย่าให้ ต้องลงรายละเอียดไปว่าเรานี่โอ้อยู่ในระดับนู้นระดับนี้เดี๋ยวมันจะมีปัญหา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง คำบาลีต่างๆ ก็เป็นเพียงแต่สมมุติของสภาวะธรรมถ้าเราเข้าใจ เราไม่จำเป็นแล้วครับว่าเราจะต้องอยู่อริยบุคคล ขั้นไหนแต่ว่าเพียงแต่อยากจะบอกว่าอาตมามีความมั่นใจว่า อาตมาสามารถกระโจนข้าม วัฏสงสารได้ละกัน <laughs> คิดว่านะครับอืม ก็คือการที่อาตมาเตรียม เตรียมความพร้อมให้กับตนเองนั่นเอง เมื่อเราเตรียมความพร้อมได้ระดับนี้แล้วสิ่งที่มีประโยชน์ต่อคนอื่นก็คือการที่ บอกเล่าบอกกล่าวให้ ผู้ที่ได้รับฟัง คลิปนี้ ได้รับประโยชน์นั่นเอง ผู้ที่ ติดตามอาตมาก็ตามติดตามฟังคลิปอาตมา ก็ตามในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยอาตมามั่นใจเลยที่ มั่นใจมากที่ คิดว่าผู้ที่ฟังคลิป ของอาตมาเข้าใจแล้วจะสามารถ เป็นอย่างน้อยๆก็ อริยบุคคลเบื้องต้น ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เขาถึงบอกว่าการที่ มนุษย์ คนหนึ่งตายลงไปแล้วจะเกิดมาเป็นมนุษย์อีกนั้นเป็นเรื่องยากดุจเขาโค เออก็คือว่ามันน้อยผู้ที่ไม่มีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์นั้นดุจขนโค เห็นไหมและการที่เขาเปรียบเทียบตรงนี้เหมือนจะบอกประหนึ่งบอกให้เรารู้ว่าการที่เราจะเกิดมาเป็นมนุษย์อีกนั้นเป็นเรื่องที่ยาก ส่วนใหญ่เราจะ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างหรือว่าไปตกนรกในขุมต่างๆบ้างหรือว่าโชคดีกว่านั้นก็ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหม เกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมไม่ใช่จะรอดนรกนะครับ ถ้าหมดบุญจาก บนสวรรค์แล้วก็สามารถไปตกในนรกได้จากในตำราเอาตำรามาพูดเลยว่าในตำราก็ว่าอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดเป็น อินพรหมยมยักษ์ เทวดานางฟ้าชั้นต่างๆก็ตาม ถ้า ตนเองหมดบุญแล้วก็สามารถไปตกในนรกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ บางท่านก็บอกว่าโอ๊ยไปเกิดอะไรเยอะแยะ มากมาย ก็ โยมลองคิดดูสิว่าแมลงในโลกนี้เยอะขนาดไหน เออในป่าแต่ละป่าเนี่ยแมลงเยอะขนาดไหนไม่ต้องมากเอาแค่ยุงหรือว่าแมลงกินพืชผัก ตามสวนเนี่ยเยอะขนาดไหนมันเยอะนะครับมีโอกาสที่ คนที่สร้างบาปสร้างกรรมจะไปเกิดนั้นมาก เขาถึงบอกว่าการที่เราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีก เนี่ย เป็นเรื่องยาก แต่ว่าคลิปของอาตมา คือขอขอบอกไว้เลย ขอคุยไว้เลยว่าถ้าใครปฏิบัติตามได้ ก็สามารถเป็นอริยบุคคลเบื้องต้นได้ อย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อย การเป็นอริยบุคคลเบื้องต้นได้เนี่ยมีผลดีอย่างไร มีผลดีก็คือจะกลับมาเป็นมนุษย์จะมีโอกาสเกิดอีก แล้วมีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์เป็นอย่างน้อยครับ เขาบอกว่าอริยบุคคลเนี่ยไม่มีโอกาสเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือว่าตกนรกแล้วครับ ต้องเกิดเป็นมนุษย์เท่านั้น ฉะนั้นจงเร่งรีบทำความดีกันให้มากๆนะครับ ทำชั่วกันให้น้อยๆ แล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเร่งเร่งรีบปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงมรรคผลแล้วก็นิพพาน ถ้าเรายังไม่ได้พระนิพพานเราก็เป็นอริยบุคคลเบื้องต้นก่อนก็คือให้มีสติมีสมาธินี่แหละครับ ก็สามารถข้ามพ้นกระโจนข้าม บางท่านก็อาจจะบอกว่าใช้คำว่ากระโจนข้ามจากปุถุชนสู่อริยบุคคลได้นั่นเอง สิ่งที่อาตมาอยากจะรีบบอกวันนี้ก็คือเรื่องของสติที่เราควรจะปฏิบัติในเบื้องต้นเลย นอกจากการเราละกิเลส บอกว่าถ้าถ้าก่อนหน้านั้นก็ต้องมีการละกิเลสก่อน กิเลสสามตัวก็คือความโลภ ความโกรธ ความหลงนี่แหละครับ ไม่ต้องละให้มันหมดไปก็ได้ครับ ยังมีอยู่ก็ไม่เป็นไร แต่ละให้มันน้อยลง บางท่านบอกว่าโอ้ยเราจะต้องเรียงไปตามลำดับเลย ต้องหายโลภโกรธหลงก่อนถึงจะเจริญสติได้ เจริญสมาธิได้ โอ้โห มันแหลว่าต้องเป็นไปตามขั้นตอน เออ การปฏิบัติมันไม่ใช่เรียงไปตามหนึ่ง แล้วไปสอง แล้วไปสามครับ มันอาจจะมีจิตเราเนี่ยอยู่ตรงกลาง แล้วก็ส่งไปที่โลภโกรธหลง เออ แล้วก็สติสมาธิ มันไม่ต้องเรียงกันก็ได้ครับ มันเดินไปพร้อมๆกันครับ บางท่านคิดว่า เออ จะต้องเรียงไป ต้องให้หมดกิเลสก่อน โอ้ ทำตัวให้บริสุทธิ์ก่อน แล้วถึงจะไปเจริญสมาธิได้อย่างนั้น มันอาจจะ ถ้าใครทำได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าวิธีอาตมานั้นก็คือเราละกิเลสให้ ลดน้อยถอยลงบ้างเออแล้วก็รักษาศีลบ้างอืมต้องใช้คำว่าบ้างแล้วก็มีสติตรงนี้สำคัญครับ สติเนี่ยเราต้องเจริญบ่อยๆสติเป็นภาษาบาลี แต่ว่าภาษาไทยก็คือความรู้สึกระลึกรู้สึกตัวนี่แหละครับ อืมสติหมายถึงสติสัมปชัญญะครับแต่ว่าถ้าอย่าพูดสติสัมปชัญญะมันก็จะแล ยาวไปก็จะเน้นคำว่าสติแต่ว่าให้เข้าใจว่าก็คือสติสัมปชัญญะนี่แหละครับคือความรู้สึกตัว ในขณะปัจจุบันแหละครับเขาบอกว่าสติเนี่ยมี มีมีความเป็นปัจจุบันขณะคือเป็นขณะขณะหนึ่งเท่านั้น เรียกว่าเป็นการเจริญสติเราเรารู้สึกตัวเป็นขณะขณะไปไม่ต้องต่อเนื่องก็ได้ครับพอเรานายาวนานขึ้นเขาเรียกอีกคำหนึ่งครับ เรียกว่าสมาธิ เออพอเราเริ่มนานขึ้นมีสติที่ต่อเนื่องเนี่ยเขาก็เรียกว่าว่าเป็นสมาธิ อ่าทั้งสติทั้งสมาธิบางทีก็เราจะมองเราไม่จำเป็นว่าต้องรู้จักชื่อมันก็ได้ครับให้เรารู้ถึงว่าอารมณ์ปัจจุบันแล้วก็อารมณ์มันต่อเนื่องตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสติและสมาธิอ่าต้องมีบาลีประกอบเดี๋ยวจะ <laughs> เดี๋ยวจะแลไม่ขลังอย่างที่ว่าครับอ่าเมื่อเรามีสติ มีสมาธิ ตั้งมั่นได้มีจิตที่ตั้งมั่นแล้วก็มีความต่อเนื่องของสติได้มีความตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ถ้าระยะเวลาถึงยาวนานตามที่ตนกำหนดเออ เรียกว่ามีสมาธิตั้งมั่นตามที่ตนเองกำหนดเขาเรียกว่าการได้ฌานเลย อ่าองค์ฌานเราไม่ต้องรู้ก็ได้ครับว่ามีอะไรบ้าง หรือว่าไม่ต้องจำก็ได้ครับรู้ได้ครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องจำนั่นก็คือวิตกวิจารปิติสุขเอตคตาแล้วก็อุเบกขา ตรงนี้เราไม่ต้อง จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่า การปฏิบัติเนี่ยมันเกิด มันเกิดบางคนเขาไม่รู้บาลีอะไรเลยแต่ว่าเขาก็ปฏิบัติได้ครับคือการรู้สึกตัวอย่างต่อเนื่อง รู้สึกตัวเป็นขณะขณะก่อนแล้วก็รู้สึกตัวต่อเนื่องพอรู้สึกตัวต่อเนื่องเราไม่จำเป็นว่าต้องรู้ว่านี่มันคือสมาธิก็ได้แล้วก็เรารู้สึกตัวยาวนานเรียกว่ามีความตั้งมั่น ยาวนานเลยจิต จิตที่ตั้งมั่นจดจ่อ เพ่งอะไรยาวนานอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าได้ทั้งสติสมาธิแล้วก็ได้ฌานเออเราก็อย่ามองเห็นว่าเออมองเห็นกายมองเห็นใจเออกายมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ใจมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราก็รู้ทัน แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกวันนี้ก็คือเรื่องของใจ เรื่องของกายไม่อยากจะพูดถึงแล้วครับมันก็เราก็ต้องรักษาตามอาการแก้ไข รักษาดูแลเขาตามอาการไปอืมเรื่องของกายเนี่ยมันหมดทุกข์ไปไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่ เป็นทุกข์ทางใจนี่แหละครับสามารถหมดได้ เมื่อเราพิจารณาเราแก้ไขตรงนี้เราต้องมี ธรรมะที่ เรียกว่าสติ สมาธิ ตรงนี้รู้ทันอารมณ์ สิ่งที่อยากจะบอกตรงนี้ก็คือการที่เราจะจะเจริญวิปัสสนาเนี่ยตรงฌานเนี่ยเราอาจจะต้องตัดไป แล้วก็ตรงสมาธิที่ตั้งมั่นเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ย เราก็ต้องตัดไป สิ่งที่ จำเป็น ก็คือสมาธิ เบื้องต้น แต่ว่าสติเนี่ยต้องใช้ตลอดเวลา สติเนี่ยต้องใช้ตลอดเวลาเพราะสติเราจะไม่ใช้คำว่าต่อเนื่องครับสติเป็นขณะขณะไปเรารู้สึกเป็นขณะขณะไปต่อเนื่องมันจะกลายเป็นสมาธิสมาธิที่ยาวนานถึงจะเป็นฌานตรงนี้ให้เราเข้าใจไว้นะครับ อาตมาจะเน้นคำว่าสติ แล้วก็สมาธิอาจจะแค่ นิดหน่อยก็ได้ คณิกาสมาธิ อัปปอะไรนะ คณิกาสมาธิ อุปจารสมาธิเออ ไม่ต้องถึงอัปปนาก็ได้ครับอัปปนาเนี่ยมันจะ อยู่ในระดับฌานแล้วคือว่ามันแน่วแน่ อุปจาระก็ถือว่า ถือว่าพอได้ครับอืมมันก็ยาวนานกว่าคณิกะอืม เอาตรงภาษาบาลีเราไม่ต้องไปไป จำก็ได้แต่ว่าให้เรารู้ว่าเราต้องมีสติครับ สติเห็นกายอย่างที่กายเป็นแล้วก็มาฝึกมาฝึกนี้แหละครับกายเคลื่อนไหวใจรับรู้เออ กายเคลื่อนไหวใจรับรู้เห็น เห็นกาย เห็นจิตที่คิดเนี่ย เห็นจิตที่มันคิดนี่แหละครับเราจะรู้เลยว่ามันคิดดีคิดชั่วเราก็สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงมันได้แล้วก็มองเห็นว่าเมื่อคิดแล้วแล้วมันเกิดอารมณ์อะไรขึ้น อ่าอากาศโลอากาศอ่าอาการอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยชอบใจไม่ชอบใจเป็นสุขเป็นทุกข์เราทำตัวเป็นผู้ดู เอาจิตมาเป็นผู้ดูก็ได้แล้วเราจะรู้จักวิธีทั้งแก้ไข วิธีที่จะอยู่กับอารมณ์นั้นอย่างไรโดยไม่ทุกข์ ตรงนี้สำคัญครับ ตรงที่สติ สติที่รับรู้อารมณ์เข้าใจอารมณ์ได้ เรียกว่าถ้าเรา มาถึงตรงนี้แล้วเราจะสามารถเลือก ที่จะ เป็นอะไรก็ได้ เลือกที่จะทำอะไรก็ได้ก็ด้วยการมีสติแหละครับ ถึงบอกว่าให้เราเข้าใจ ว่าสตินั้นเป็นอย่างไร สตินี้มีความสำคัญครับเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก แบบที่ในหนังสือเขาบอกแล้วครับสติสัมปชัญญะสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวเอ่อทั้งความระลึกรู้สึกตัวนี่แหละครับเป็นธรรมมีอุปการะมากแล้ว สิ่งต่างๆธรรมะต่างๆมันจะเรียงหน้ามาให้เราดูเลยคือว่าอะไรเกิดขึ้นกับใจ เราก็จะเห็น เราก็จะเข้าใจ ส่วนเราจะแก้ไขเราจะป้องกันหรือว่าเราอย่าคิดอย่างไรยังมีสติเราจะไม่เผลอเข้าไป ไม่จมเผลอจมเข้าไปในความคิดจนเกิดเป็นทุกข์นั่นเอง ถ้าคนที่มีความสามารถในการเจริญสติ มีสมาธิ พอสมควรแล้วจะรู้วิธีแก้ไข จะรู้วิธี ใช้ชีวิต ที่ได้เปรียบกว่าคนอื่น ได้เปรียบคือว่า ตนเองนั้นเป็น ผู้ที่ตื่นรู้มีความเข้าใจโลกตามความเป็นจริง เมื่อเราเข้าใจโลกตามความเป็นจริงแล้ว ทุกข์มันจะน้อยน้อยลงแล้วถ้าเรามีความสามารถจนถึงที่สุดความทุกข์ก็ไม่สามารถมาทำอะไรเราได้ ความทุกข์ไม่ใช่ไม่เกิดนะครับ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่าไปเข้าใจผิดว่าเมื่อปฏิบัติธรรมแล้วความทุกข์จะไม่เกิดความเจ็บป่วยความวิบัติพลัดพรากต่างๆจะไม่เกิดแก่เราไม่ใช่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งความวิบัติพลัดพราก ความทุกข์ความ เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่เกิดขึ้นกับคนอื่นอย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคนอื่นอย่างไร คนที่ปฏิบัติธรรมก็จะได้รับอย่างนั้น แต่ว่าถ้า คนที่ไม่ได้ฝึกไม่ได้ปฏิบัติธรรมเขาก็จะเป็นทุกข์ โศกเศร้า อะไรอาวรณ์เสียอกเสียใจเรียกว่าเป็นทุกข์นั่นเอง ส่วนผู้ที่ประพฤติและปฏิบัติธรรมก็จะได้เปรียบ เมื่อเหตุการณ์ต่างๆอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆเกิดขึ้นมามีในชีวิตเขาจะ ทุกข์น้อยจนถึง ไม่ทุกข์เลยถ้าเขาปฏิบัติได้จริงนะครับ ฉะนั้นวันนี้สรุปว่าสิ่งที่อาตมาอยากจะบอกก็คืออยากจะให้ ญาติโยมทั้งหลายที่ฟังคลิปนี้ กระโจนข้ามจากปุถุชน สู่อริยบุคคล ถ้าใครบอกว่าอยากเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็ทำสร้างความดีให้เยอะๆแล้วก็ ก็ก็ก็ต้องเข้าใจว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นเรื่องยาก ก็ถ้าไม่สำเร็จเป็นอริยบุคคลก็มีโอกาสเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างตกนรกบ้างเกิดเป็นมนุษย์บ้าง บ้างวนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้แหละครับวัฏฏะสงสารอันยาวนานเราก็ถ้าเราปรารถนาต้องการเวียนว่ายตายเกิดไปเราก็ต้องยอมรับในการเวียนเกิดเวียนตาย อาจจะเกิดเป็นมนุษย์บ้างเกิดเป็นเทวดาบ้างเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างก็วนเวียนอยู่ อยู่อย่างนี้แหละครับ ฉะนั้นถ้าใครประสงค์ไม่อยากจะกลับมาเกิดอีกก็ต้องกระโดดข้ามไม่พ้นหรือว่าต้องปฏิบัติเจริญสติสมาธิ สู่ปัญญาข้ามเป็นอริยบุคคลให้ได้หรืออย่างน้อยๆก็ฝึกไว้ถึงเวลาจิตใกล้จะดับแล้วก็กระโดดข้ามไปจาก ปุถุชนสู่อริยบุคคล แบบที่เขาสวดอภิธรรมนั่นแหละครับโคตรภูญาณนั่นแหละครับคือญาณข้ามโคตรคือมีปัญญามีปัญญาญาณที่จะกระโดดข้ามซะจากโคตร ปุถุชนสู่โคตรอริยบุคคลนั่นเองครับ วันนี้ก็คิดว่าคลิปนี้ เมื่ออัดไปแล้ว เป็นคลิปที่ดีมีประโยชน์ อาจจะ มีคนฟังน้อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ ต้องรีบเพราะว่าอาตมาแก่แล้วเจ็บป่วยอยู่บ่อย <laughs> ถ้าลาละสังขารไปก็จะได้ บันทึกไว้ ว่าครั้งหนึ่งมีพระหลวงตาได้บันทึกคลิปไว้ใน YouTube อาจจะเป็นประโยชน์กับผู้สนใจใฝ่ปฏิบัติธรรมไม่มากก็น้อย เจริญพรวันนี้ขอฝากธรรมะสั้นๆยี่สิบ นาทีให้ญาติโยมได้นำไปพิจารณาเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าถูกใจก็กดไลค์ถ้าเห็นว่าใช่ก็กดแชร์เจริญพรวันนี้ขอฝากไว้นำไปพิจารณาสาธุสาธุสาธุ